ดูการดูลำตัวเขาครับดูลำตัว ดูเรื่องส่วนสูงเขาอย่างของผมจะคือมีแม่ควายที่หนาลึกครับแต่ถามว่าเรื่องส่วนสูงยังยังไม่โอเคครับก็เลยเอา
ยังไม่ได้อ๋อ
เขาเข้ามาก็คือเพื่อปรับส่วนสูง
ปรับโครงสร้างของแม่แม่พันธุ์ของเราอะไรเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับเขาก็จะให้ลูกมาถ้าเป็นภาษาคนเลี้ยงควายเขาเรียกว่าเดี่ยวแต่ถ้าทั่วไปถ้าแบบเหมือนหลักการจริงๆก็ส่วนสูง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุณแม่กับน้องเต๋อนะคะได้มาเยี่ยมชมควายน้องโน้ตนะคะนี่ด้านหลังของคุณแม่กับน้องเต๋อก็จะเป็นควายคอกของน้องโน้ตน้องโน้ตน้องโน้ตแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมโน้ตณัฐพงษ์พุ่มฤทธิ์หรือเจ้าของเฟซควายไทยนครสวรรค์ครับหรืออีกชื่อที่คนรู้จักก็คือ ควายเผือกเหล่าบุรีโกกพระนครสวรรค์ครับ
นี่นะคะด้านหลังของน้องโน้ตนี่เป็นควายของน้องโน้ตหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีทั้งหมดกี่ตัวคะน้องโน้ต
สามสิบแปดตัวครับ
สามสิบแปดตัวมีควายเผือกกี่ตัวคะเนี่ย
ควายเผือกประมาณสิบสิบสองตัวครับ
สิบสองตัวนะคะตอนนี้คุณแม่ไม่กล้าเข้าใกล้มากเลยนะคะน้องโน้ตบอกว่ายังไม่ชินกลิ่นนะคะเพราะว่าเป็นนานๆจะมีคนมาใช่ไหมคะน้องโน้ตแล้วก็
ครับ ใช่ครับก็มีเขาก็มาเที่ยวบ่อยแต่เหมือน เหมือนว่าแบบช่วงหมอมาฉีดยาพวกวัคซีนอะไรแบบนี้ครับเขาก็จะเหมือน
อืม
กลัวเข็ดประมาณนี้ครับ
อ๋อคือแบบว่ากลัวพวกคุณหมอที่มาฉีดยาวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะเขาก็เลยเหมือนแบบว่าไม่ค่อยจะให้เข้าใกล้เท่าไหร่ใช่ไหมคะควายเผือกน้องโน้ตนี่
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่พี่แน่ๆพี่เห็นประมาณห้าหกตัวแล้วมั้งคะเนี่ย
ครับ
ประมาณมีทั้งหมดกี่ตัวคะควายเผือก
ประมาณสิบสิบตัวสิบสองตัวประมาณเนี้ยครับ
สองตัวโห
ครับ ก็จะอยู่โซนฝั่งนู้นด้วยก็มีครับ
อืมสามสิบแปดตัวนี่ก็คือแบบว่ากระจายกันไปหรือว่าอยู่คอกนี้ด้วยคอกนู้นด้วย
ก็อยู่
ตามตอนนี้คือเข้าร่ม
คอก ครับตอนนี้คือเข้าร่มถ้าเกิดตอนกลางคืนก็คือจะอยู่รวมกันคอกเดียวครับ
อืมแล้วโน้ตนี่เลี้ยงควายมากี่ปีแล้วคะหนู
ก็เอาแบบที่เลี้ยงจริงๆเลยก็ประมาณสิบขวบครับแต่ที่อยู่กับมากับควายก็ห้าขวบครับอยู่กับ ทวดมาหรือว่าปูรี่นะครับ
ฟูรี่
ครับ
อื
ก็คืออยู่เขามาตั้งแต่ประมาณห้าขวบแต่เอาที่เลี้ยงแบบจริงๆจังได้เลยก็ช่วงสิบขวบนะครับ
ม อืมแล้วน้องโน้ตใช้แบ่งเวลายังไงคะเพราะว่าช่วงสิบขวบนี่คือจะต้องไปโรงเรียนด้วยแล้วก็
ก็เป็นช่วงวัน
มาเลี้ยงด้วยอะไรเงี้ย
วันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ครับวันเสาร์อาทิตย์ช่วงเลิกเลิกจากโรงเรียนแบบนี้ครับ
ค่ะ อืม
กลับมาจากโรงเรียนเลิกเรียนแล้วก็มาครับเลี้ยงควาย
แสดงว่าโน้ตนี่ตั้งแต่อ่าสิบขวบถึงอายุยี่สิบห้านะปัจจุบันนี้ก็คืออยู่กับควายมาตลอดเลย
ครับ ใช่ครับ
ก็คือแบบช่วงเวลาเรียนก็ไปเรียนแล้วตอนนี้น้องโน้ตก็เรียนจบการศึกษาที่นครสวรรค์เรียบร้อยหรือว่าโกกพระ
ครับ ครับอยู่จบมาปวส ไฟฟ้าที่เทคนิคนครสวรรค์ครับ
อืมแล้วก็ไม่ไปทำงานที่อื่นต่อเลย
ไม่ครับก็เหมือนว่าแบบไปเรียนรู้มาหมดแล้วครับเกี่ยวกับ อยู่กับควายนะครับมันเป็นเจ้านายตัวเองครับ
อืมก็ดีนะ
ครับ
เราจะทำอะไรก็ได้แล้วเริ่มแรกนี่คือใครเป็นตัวจุดประกายให้เรามาแบบว่าเลี้ยงควายต่อจากคุณปู่คุณทวดอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็คือ
หรือว่าเราชอบเองอะไรอย่างเงี้ย
ก็ผมชอบเองครับก็ เกิดเหมือนพูดง่ายๆก็เกิดมาก็เห็นแล้วเขาแล้วครับเห็นพวกควายแบบนี้ครับเพราะทวดเขาก็เลี้ยงมา
อืม
ถ้าประมาณก็สี่สิบปีนะครับ เลี้ยงมาตั้งแต่รุ่นครับตั้งแต่รุ่นเขาทำนาครับ
อืม นานเหมือนกันเนาะ อ่าน้องโน้ตได้ขายไปมั่งไหมคะเนี่ยหรือว่ายังไง
ก็ขายครับชุดตัวเมียนะครับตัวเมียตัวผู้ผมก็ขายนะครับ
อืม ขายราคานี่เริ่มแรกนี่อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ก็เริ่มต้นก็สี่หมื่นครับสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นแล้วก็แล้วแต่ความสวยครับ
อื
ก็ไล่ไปถึงหลักแสนแบบนี้ครับ
ม เหรอคนเขาก็มาดูถึงที่เลยใช่ไหมคะหรือว่าเราหรือว่าเราโพสต์ตามเฟซอะไรอย่างเงี้ย
มาดูมาดูถึงที่ครับ ก็ครับเขาบางทีก็ติดตามทางโซเชียลบ้างบางทีก็ มาบางทีเขาก็ผ่านหน้าบ้านเห็นควายแบบนี้ครับเขาก็แวะมาชมอะไรแบบนี้ครับ
อื มที่เนี่ยเนี่ยมีมีเจ้าของบ้างหรือยังคะที่ในในข้อของน้องโน้ต
ก็ถ้าเป็นตัวเมียมีหมดแล้วครับ
โอ้
เป็นตัวเมียมีหมดแล้วครับ
โหอย่างนี้ก็สบายสบายเลยเราไม่ต้องไปดิ้นรนแข่งกับใครเลยนะคะเนี่ยคือตอนนี้คือเราแข่งกับตัวเราเองเท่านั้นเลยอะไรอย่างนี้ไง
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ แข่งกับตัวเองครับ
แข่งกับตัวส่วนมากพ่อพันธุ์ที่มาผสมเนี่ยค่ะคือเป็นสายพันธุ์ไหนอะคะน้อง
ก็พ่อพันธุ์ตอนนี้ผมใช้พ่อพันธุ์ที่ผสมจริงในฝูงครับก็คือตัวนี้เป็นลูกเพชรอุดรครับ
อ๋อเพชรอุดร
ครับแม่เป็นสายอุทัยอยู่ที่บ้านป้าแจ้วหนองยะนางเนี่ยครับ
อื
ผมแบ่งจาก
ม ชื่อคุ้นๆมากเลยป้าจ๊ะ
แกมา ก็คือคอกที่ออกมาก็พวกบิ๊กอุทัยครับออกมาจากคอกเดียวกันครับ
อืมหมูจะเผือกเยอะมากเลยเนี่ยตัวแล้วมีคนมาซื้อควายเผือกมั้งไหมคะเนี่ยหรือว่าเราไม่
ครับ ก็มีครับควายเผือกตอนนี้กำลังคนกำลังหาเยอะครับ
อายุเขาเยอะยังคะเนี่ยพี่เห็นเขามีค่ะ
ช่วงนี้ก็จะมีแม่ตัวนู้นนะครับอายุสิบสองปีครับ
โอ
ตัวนี้ก็เป็นแม่ละเก้าปีนะครับเริ่มเริ่มอายุตัวนี้สี่ปีครับ
้ โหแสดงว่า เราจะต้องเราเราจะต้องปล่อยออกไหมคะเพราะว่าอายุเขาสิบกว่าปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ารู้
ก็คือผมก็
ให้อยู่กับเราไปจนสิ้นอายุขัยเลย
ครับก็ให้อยู่จนสิ้นอายุไขครับเพราะตั้งแต่รุ่นทวดเขาสั่งมาว่าแบบควายเหมือนว่าเขามีบุญคุณกับเราครับ
อืม อื
ถ้าสมมุติว่าแก่ให้ลูกไม่ได้ไม่มีประโยชน์แล้วถ้าขายไปเขาก็
ม
ไปเนื้ออย่างเดียวครับ
ใช่ใช่ไฟเนื้อน่าสงสารเขาอีกเนาะเพราะเพราะว่าเขาก็อยู่กับเรามันก็สร้างความผูกพันนะเนาะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเขาให้ลูกดีไหมคะควายเผือก
ให้ให้ลูกดีครับแล้วแล้วก็ให้ปีปีละตัวครับให้ลูกทุกปีครับ
กี่ อืมแล้วส่วนมากเป็นเพศเมียเพศ
ครับก็ก็บางตัวก็สลับกันครับ
อืม
เพศผู้เพศเมียก็เหมือนว่าสลับกันครับ
อืม
นี่ก็ผมก็เลี้ยงตายที่คอกมาสามตัวแล้วครับ แก่ครับแก่ตายใช่ครับ
แก่ตาย อ๋อ หนูว่าเนาะเขาก็มีคุณคุณกับเราอะเนาะ
ครับ
เราก็ทำนั่นเนาะเราก็ต้องให้อยู่กันไปจนแก่จนเฒ่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ของฝูงเราใช่ไหมคะน้องโน้ต
ใช่ครับ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อเจ้าแบงค์ครับ
กี่กี่ปีแล้วคะเนี่ย
ตัวนี้หกปีครับ
หกปีแล้ว
ครับ
นี่คือให้ลูกกี่คือแบบเป็นพ่อพันธุ์ของลูกกี่ตัวละ
ก็น่าจะ ถ้าเป็นนับเป็นชุดนะครับ เป็นรุ่นแต่ละปีก็ประมาณสามสามรุ่นแล้วครับ
อ่า สามรุ่น
ครับ
อืมก็เท่ากับว่าสามตัว
ครับ
เนาะ โอ้อันนี้ยังหนุ่มอยู่เลยเนาะ
ครับ
หกปีเองอะ
ลูกชายเพชรอุดรครับ
เพชรอุดร
ครับ เป็นลูกของลูกของเพชรอุดรครับ
อืมแล้วเราคิดเราคิดไงคือเอามาเป็นพ่อพันธุ์ของฝูงเราดูจากลักษณะโครงสร้างเขายังไงอะคะ
ครับจากลักษณะก็คือดูการดูลำตัวเขาครับ ดูลำตัว
อ
ดูเรื่องส่วนสูงเขาอย่างของผมจะคือมีแม่ควายที่หนาลึกครับ
ืม
แต่ถามว่าเรื่องส่วนสูงยังยังไม่โอเคครับ
ยังไม่ได้อ๋อ
ก็เลยเอา เขาเข้ามาก็คือเพื่อปรับส่วนสูง
ปรับโครงสร้างของแม่แม่พันธุ์ของเราอะไรเงี้ยอืม
ใช่ครับใช่ครับเขาก็จะให้ลูกมา ถ้าเป็นภาษาคนเลี้ยงควายเขาเรียกว่าเดี่ยว แต่ถ้าทั่วไปถ้าแบบเหมือนหลักการจริงๆก็ส่วนสูง
อืมอันนี้เขาสูงเท่าไหร่อะคะน้องโน้ต
ครับ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณร้อยร้อยห้าสิบห้าได้อยู่ครับ
เขายังโตได้อีกไหมคะ
ก็ตอนนี้
ถึงหกสิบไหมน่าจะ
ส่วนส่วนสูงไม่ไม่ถึงแล้วครับ ตอนนี้ก็เหลือคืวามหนาครับ
อ ม
เพราะ ฟันฟันเขาเต็มปากแล้วครับ ควายจะให้ดูที่ฟันถ้าฟันคู่จะมีแปดซี่ครับ
อ๋อ
ถ้าที่ที่คู่ที่สี่หรือว่าซี่ที่แปดนะครับ ถ้าเต็มก็คือเขาก็จะหยุดสูง
อ๋อเราดูจากฟันของเขาแปดซี่เต็มแล้วก็คือเขาจะไม่สูงไปไหนละ
ครับใช่ครับ ครับจะไม่สูงก็คือก็จะเหมือน
จะได้ร้อยห้าสิบห้า
ครับก็จะขยายก็จะเหมือน
อ๋อ ขยายลำตัวอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะอืม
ใช่ครับ ความหนาครับความหนาจะมาครับ ช่วงนี้ก็เขาเริ่มเริ่มหนาขึ้นแล้วครับ
เริ่มหนา
ครับ
อ๋อเอ้ยแต่ร้อยห้าสิบขึ้นนี่ก็ถือว่า
ครับ
ไม่ขี้เหร่เลยนะ
ครับ
อ๋อ
ก็ถามว่าใหญ่ไหมก็เขาก็เป็นพ่อควายที่ประมาณ ก็ระดับกลางๆครับกลางๆถึงถึงใหญ่
อื ม
แต่เรื่องการจ่ายลูกเขาครับก็ลูกเขาก็จะเป็นนะครับชุดนี้ครับ
อืมก็โอนะ
ครับ
พี่ว่าก็โอเคโอใช้ได้เลยอ่ะ คือลักษณะของเขาเนาะความยาวความยาวก็พอได้อยู่นะผสมกับแม่พันธุ์ของตัวเราเองอะไรเงี้ย
ครับ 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 ใช่ครับเขาจะได้
อันนี้ก็คือขุนหนาให้เขาอย่างเดียว
ใช่ครับ
อืมแล้วตัวนี้มีคนไม่ให้ราคาไหมคะพ่อพันธุ์ของแบงค์โน้ตเนี่ย
ก็ตอนนี้ผมก็ยังยังไม่ได้เปิดก็ว่าเดี๋ยวจะไว้ ผสมอีกสัก รุ่นหนึ่งครับ
อื
ก็ว่าจะปล่อยเขาออกครับ
ม ปล่อยออกเลยใช่ไหมเราความปล่อยตั้งเป้าไว้ประมาณเท่าไหร่ถ้าปล่อยเขาอะ
ครับ ก็ปล่อยผมก็ราคาก็ไม่ไม่ไม่แรงเท่าไหร่หรอกครับ ก็ประมาณแสนกว่าบาทประมาณนี้แหละครับ
อื ม ควายตัวหนึ่งสามารถดาวน์รถได้เลยนะคะน้องโน้ตปล่อยทีเนี่ย
ครับ
นี่นะคะ แต่ราคาไม่แรงนะข้อใครสนใจนะคะ
ครับ
ข้อของน้องโน้ตมาชมได้เลยนะคะ ที่อำเภอโกกพระนะคะ ไม่ไกลมากเลย ราคาไม่แรงด้วยนะคะ ควายก็อยู่ในเกรดค่อนข้างโอเคเนาะ
ครับ
ดูสิคะ ตัวใหญ่ดูพ่อพันธุ์จากเพชรอุดรป่ะคะตัวนี้
ใช่ครับลูกชายเพชรอุดร
ลูกชายเพชรอุดรนะคะ ตัวนี้มันเป็นพ่อพันธุ์ของฝูงของน้องโน้ต อืมลำขาเขาก็โอนะ
ครับเราจะได้เรื่องจุดเด่นเขาจะมีเรื่องวงเขาแล้วก็เรื่องกีบเขาครับเล็บเขาจะสนิทครับ
ใช่ใช่ ขี่ได้ไหมเนี่ยโน้ตเคยขี่เขาไหม
เขาก็เคยขี่ครับแต่มาช่วงหลังเหมือนผมเพราะผมอ้วนขึ้นก็ไม่
<laughs> อย่างน้องโน้ตอ้วนขึ้นอย่างพี่เต๋อนี่แหละกิ้งเลย
เมื่อก่อนหนัก
อ๋อเคยขี่เขาด้วยเหรอคะเนี่ยอื
ครับ ครับ
ม
ก็เป็นควายที่ใจดีก็จะเป็นบางอารมณ์ครับบางอารมณ์แบบเหมือนว่าช่วงตัวเมีย แบบเป็นสัตว์อะไรแบบนี้เขาก็จะ
หงุดหงิด
ครับมีบ้างมีห่วงมีอะไรบ้างแบบนี้
อื
ถ้าปกติเขาก็จะไม่
ม
ส่วนมากเขาก็จะกลัวหมอกลัวอะไรแบบนี้ครับครับนี่
เราก็เหยียบออกมาก่อนนะคะ
<laughs>
หูแต่ลำคอเขาก็เนาะ
ครับเริ่มตอนนี้เขากำลังคอคอเริ่มขึ้นใหญ่แล้วก็ลำตัวเขากำลังขยาย
ใช่ใช่ดูสะโพกของเขาสิ
ใช่ครับ
หน้าตีตูดมากเลยอะหน้าตีตูดเจ้าแบงค์มากเลยอะสงสัยตีทิ้งดีดพี่แน่เลยอะ ตูดเขาบั้นตูดเขาเนาะ เข่าเขาก็สวยเนาะ
ครับ
เขาสวยอะ